ปลอกหุ้มพวงมาลัยนะครับรถยนต์นิสสันนะครับนิสสันซันนี่นะครับตัวนี้การใส่ก็ง่ายๆครับเคล็ดลับเทคนิคครับเล็งโลโก้ระหว่างปลอกพวงมาลัยกับโลโก้กลางพวงมาลัยนะครับเล็งให้ตรงกันนะครับจากนั้นก็ค่อยๆงัดนะครับค่อยๆงัดทีละข้างนะครับ งัดเข่าดึงเข่านะครับรีดลงมานะครับเอาให้มันเข้าเหมือนงัดยางรถยนต์นะครับ ใส่ง่ายครับแต่ต้องออกแรงครับต้องออกแรงดึงออกแรงงัดเยอะหน่อยแต่ก็ใส่ง่ายนะครับ วิธีการใส่ก็ไม่ยากครับตามคลิปเลยนะครับค่อยๆใส่เข้าทีละข้างดึงลงทีละข้างเมื่อเข้าเสร็จแล้วก็จัดทรงให้สวยงามนะครับ ดูเรียบหรูเลยนะครับแค่ร้อยกว่าบาทเองนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะ เปลี่ยนพวงมาลัยใหม่ไม่ต้องนะครับใช้ปลอกหุ้มตัวนี้ตัวเดียวครับสวยหรู งามครับใช้งานดีขนาดครับ มาตรฐานพรีเมียมครับ